ครับ สวัสดีครับ Key Success Marketing Online นะครับ ก็หลาย ๆ ครั้งที่เจอเพื่อนเจอคนรู้จักนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาพูดเป็นทำนองเดียวกันเสียงเดียวกันว่าก็เจอปัญหาเจอวิกฤตเหมือนกัน เพราะว่า ปัจจุบันก็มีอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่ถามว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรับตัวไม่ทันเนี่ย เราเองก็จะแย่นะครับ ผมเองก็ได้แนวคิดหนึ่งขึ้นมาจากเรียนรู้ ผู้รู้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งมีรายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ 80-90 ล้านต่อเดือน ถามว่าถ้าผมจะต้องการเปลี่ยน ผมต้องเชื่อคนที่มีรายได้ เดือนละ 50,000 เดือนละแสนกับเดือนละ 90 ล้าน ผมควรจะเชื่อใครดีครับ ดังนั้นผมคิดว่าผมควรจะเชื่อคนที่มีรายได้เขาเรียกว่าเดือนละ 80-90 ล้านบาทต่อเดือน นะครับ เขาให้ความคิดหนึ่งมาว่า ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งเดิมๆมันก็จะเป็นเดิมๆแต่ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งใหม่ มันก็จะเกิดผลลัพธ์สิ่งใหม่ๆให้เรานะครับ เรื่องแรกที่เราจะต้องเปลี่ยนคือ นะครับ เปลี่ยนวิธีคิด เพราะสิ่งเดิมๆที่เราคิดมาเนี่ยคิดแล้วลงมือทำมันไม่ได้เรื่อง ก็ต้องเปลี่ยน 2. เปลี่ยนความเชื่อ เราเชื่อว่าเอ๊ะเราทำไปแล้วอีกสักพักหนึ่งเชื่อว่าเสร็จแล้วมันจะเกิดรายได้เชื่อแล้วมันจะสำเร็จเชื่อแล้วมันจะมีงานมีเงินเข้ามาเยอะๆแต่สุดท้ายมันไม่ได้ตามที่ความเชื่อ ความศรัทธาบางทีเราศรัทธากับสิ่งนั้นบางทีเราศรัทธากับสิ่งนี้ แล้วเป็นความเชื่อ นะครับเช่น มีความเชื่อว่า ปล่อยปลาไหล90ตัวแล้วจะมีเงินทองไหลมาเทมา อย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแรงศรัทธานะครับ 4. เปลี่ยนในเรื่องของวิธีการใช้เงินอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างมากเลยเพราะทุกวันนี้เนี่ย บางคนหรือตัวผมเองนะครับก็ใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือใช้จ่ายในสิ่งที่มันจ่ายไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์กลับคืนมาเช่นเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เงินต่อเงินนะครับ 5. เปลี่ยนนิสัย ครับนิสัยตัวเองก็อย่างตัวผมเองก็ชอบในเรื่องของตัวที่เราชอบสิ่งที่เราชอบเราต้องจ่ายมันไปทุ่มเทมันไปก็เหมือนหลายๆคนหลายๆคนอาจจะชอบสิ่งนั้นชอบสิ่งนี้ก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าทุ่มเทใช้กับเงินไปนะครับ 6. เปลี่ยนสังคมบางทีเราเคยอยู่สังคมแบบว่าคบเพื่อนที่ไฮโซโก้หรูมีธุรกิจเป็นของตัวเองชวนกินข้าวโน่นนี่นั่นไปนั่งแล้วมีทิปให้เด็กมีทิปให้น้องตลอดเวลาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเราต้องเปลี่ยน นะครับ ถามว่าสิ่งต่างๆนี้เราเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนด้วยตัวเองครับเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้อันนี้แนวคิดดีๆนะครับขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยครับผม